ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ สวัสดีครับ ผมกุ้งครับ คุณกำลังรับชมรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม รายการที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหุ้นในประเทศเวียดนาม หุ้นตัวไหนดี หุ้นตัวไหนเจ๋ง ผมจะพาเอามาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ สำหรับหุ้นในวันนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรู้จักก็คือ เวียดนาม Container Shipping Joint Stock Corporation VSC ตัวบริษัทก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 1985 เป็นรัฐวิสาหกิจแห่งแรกครับ ที่ให้บริการด้านการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ในขณะนั้น ในปี 2008 ได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการเข้าสู่ตลาดหลักโฮจิมินห์ของประเทศเวียดนาม Stock Code VSC ตัว Vincon Ship นะครับ หรือเวียดนาม Container Shipping Joint Stock Corporation เป็นผู้ให้บริการท่าเรือทางทะเลในประเทศเวียดนามดำเนินการเกี่ยวกับท่าเรือ ท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์ และก็คลังสินค้า ตลอดจนให้บริการด้านการจัดการ แล้วก็ให้บริการด้านตู้คอนเทนเนอร์ นอกจากนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยยังมีธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตตู้คอนเทนเนอร์ ซ่อมแซมเครื่องจักรนะ ดูแลบำรุงรักษา การขายอะไหล่อุปกรณ์เสริมทั้งรถยนต์และยานยนต์อื่นๆ และการขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในร้านค้าเฉพาะด้วยครับ Vincon Ship นะครับ มี Subsidiary Unit นะ ก็คือตัว Vincon ฮานอย อยู่ที่เมืองฮานอย Vincon Ship ดานัง Vincon Ship ขิวนนนะครับ Vincon Ship โฮจิมินห์นะ รวมไปถึงตัวบริษัท Green Star Line Green Port Green Logistics Center มีตัว VIP Green Port แล้วก็ GIC Logistics ครับ ตัวบริษัทลูกของเขานะครับก็ทำหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะ เป็นทั้งโลจิสติก เป็นทั้งตัว VIP Green Port นะ เป็นการรับ ดูแลเฉพาะบริษัทที่เป็น VIP อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจว่าตัวเขาเนี่ยก็มีการแตกลาย มี port ในการส่งนะ ในหลาย ๆ เมืองทั้งตั้งแต่ตอนเหนือไปจนถึงทางใต้เลยครับ ในเรื่องของการดำเนินงานนะครับ ในส่วนแรกจะเป็น container port นะหรือท่าเรือนั่นเอง การดำเนินงานท่าเรือเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของ Vincon Ship ตั้งแต่แรกเลยครับ ท่าเรือความยาวกว่า 168 เมตร มีเครนขนาด 40 ตันนะจำนวน 1 ท่า เริ่มดำเนินการตั้งแต่ในเดือนกันยายนปี 2004 จวบมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ ปัจจุบันเนี่ย Vincon Ship เป็นเจ้าของและดำเนินการระบบท่าเรือขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในพื้นที่เมืองไหฟง มีท่าเทียบเรือ Green Port 2 ท่า ความยาวกว่า 350 เมตร ท่าเทียบเรือของ VIP Green Port อยู่อีก 2 ท่า ความยาว 400 เมตรเลย ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นระบบคลังตู้คอนเทนเนอร์นะ Vincon Ship เนี่ยมีระบบคลังที่ดีเป็นแหล่งที่รู้จักในฐานะคลังตู้คอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไหฟงแล้วก็เมืองดานัง ปัจจุบันนะครับการจัดการได้มีเอาระบบซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยทำให้มีการดูแลรักษาได้ดีขึ้น รวมไปถึงนะครับมีช่างผู้ชำนาญการด้านการขนส่งทำความสะอาดซ่อมแซม รวมไปถึงการดูแลรักษาด้วย ส่วนต่อไปครับจะเป็นบริการขนส่งแล้วก็กระจายสินค้านะ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของกิจการที่ได้รับการลงทุนเพิ่มจากบริษัทนะตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งในปัจจุบันนะครับทางบริษัทก็ดำเนินการสร้างคลังสินค้าขนาดใหญ่เลยนะในส่วนของเมืองไหฟงและก็ดานัง พื้นที่กว่า 100,000 ตารางเมตร ส่วนต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการขนส่งนะ transportation การขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางบก เป็นส่วนสำคัญนะครับในการเชื่อมโยงระบบขนส่งอย่างต่อเนื่องของบริษัท คิดตามอย่างนี้ครับตั้งแต่ขนส่งทางทะเลมาจนถึงทางบก ดังนั้นนะครับการที่มีระบบคอนเทนเนอร์ส่งในทางบกด้วย ก็จะทำให้รูปแบบการขนส่งเนี่ยเชื่อมกันอย่างเป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบนะไล่จากทางบกสู่ทางทะเลทางทะเลสู่ทางบกเลย ส่วนต่อไปครับจะเป็นในส่วนของตัวแทนจัดส่งแล้วก็ตัวแทนส่งมอบ ตรง agent เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่วินคอนชิพให้บริการมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับดำเนินการมากว่า 30 ปี ทีมงานจึงมีเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์สูง พนักงานและก็ตัวแทนเนี่ยเป็นมืออาชีพมาก อันนี้สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะ ทั้งในด้านของการเดินเรือในการส่งสินค้าด้วยนะครับ ไปจนถึงผู้รับสินค้าเลย และส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของโลจิสติกด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่เขาบอกว่าเชื่อมกันไปทั่วประเทศเลย ทั้งในเรื่องของระบบสมาชิก ระบบคลังสินค้า มีการขนส่งสินค้าเนี่ย การที่มีการเชื่อมโยงแต่ละจุดนะด้วยระบบโลจิสติกทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยเกิดความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ลูกค้าได้รับการบริการที่ดีขึ้น เพราะอะไรนะครับ เพราะตัวเขาเองเนี่ยนะครับตั้งเป้าจะเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกที่ติดระดับโลกเลย อ่ะบริษัทคู่ค้าของเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักบริษัทที่เอามาให้ดูนะครับ แต่จะให้ดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบริษัทคู่ค้าของเขาเนี่ยมีอยู่ทั้งญี่ปุ่น จีน เกาหลี และก็ยังมีอีกหลาย ๆ ประเทศนะครับน่าสนใจมาก ๆ เลย ที่เขาเป็นคู่ค้ากับตัวบริษัทตัววินคอนชิปอยู่ ในส่วนของหุ้นนะครับตัว VSC Vincon Ship เนี่ยนะครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 51,000 ดอง หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 75 บาท Market Cap อยู่ที่ 5.62 trillion ดองก็ประมาณ 8,300 ล้านบาท ตัวรายได้ปีล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1,892 billion ดอง แล้วก็กำไรหลังหักภาษีอยู่ที่ 414 billion ดอง เอาไปเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับวินคอนชิปเนี่ยธุรกิจหลักของเขาคือดำเนินการด้านคลังสินค้าขนส่งนะก็บริการทางทะเล ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเฟื่องฟูขึ้นมามากเลยครับในปีล่าสุด พูดง่ายๆก็คือหลังจากที่เกิดสถานการณ์ซบเซาจากโรคระบาดโควิด -19 ใช่ไหมครับ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะทำให้ความต้องการในการอุปโภคบริโภคนะครับ การนำเข้าการส่งออกแล้วก็การขนส่งทางทะเลเนี่ยมันมีมากขึ้น เป็นปกติเลยครับที่รายได้ของเขาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ รายได้สุทธิปีล่าสุดอยู่ที่ 1,892 billion ดองก็เพิ่มขึ้นมา 12%เลยเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และกำไรหลังหักภาษีเนี่ยก็ 414 billion ดองนะ เทียบกับปี 2020 ที่ 296 billion ดองเนี่ย เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมากว่า 40%เลย อันนี้ก็อิงสถานการณ์โลกด้วยนะ ในส่วนของค่า PE ครับปัจจุบันอยู่ที่ 6.85 แล้วก็ P book value อยู่ที่ 0.8 ไอ้ตรงนี้นะครับอาจจะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าอย่างหุ้นในตระกูลหุ้นวัฏจักรนะหุ้นการเดินเรือเนี่ยบางทีผลประกอบการหรือราคาสัดส่วนทางการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนเรื่องของราคาหุ้นแต่อย่างไรนะครับอาจจะมีในเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะที่นักลงทุน ให้ความสนใจ การที่จะลงทุนในหุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับอาจจะต้องมีการศึกษาแล้วก็เข้าใจมันเป็นอย่างดีก่อนด้วยนะ และในวันนี้ครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักเกี่ยวกับหุ้นเรือนะครับหรือหุ้นพวกกลุ่มหุ้นวัฏจักรหุ้นการทำเกี่ยวกับการเดินเรือเรือเทกองเรือคอนเทนเนอร์พวกนี้นะครับเป็นหุ้นที่มีความผันผวนสูงมากแต่บางคนก็ยังมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันนะครับยิ่งผันผวนสูงนะก็แปลว่ายิ่งมีโอกาสจะได้ทำกำไรได้มากนะแต่ต้องรู้อย่างนี้ก่อนว่าถ้าเข้าถูกจังหวะเรามีโอกาสทำกำไรได้มากมายมหาศาลกลับกันครับถ้าเราเข้าผิดจังหวะโอกาสขาดทุนจนหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่แน่เหมือนกันดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นที่นิยมของในกลุ่มนักลงทุนหลายๆคนแต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยก่อนจะลงทุนอะไรหาความรู้ไว้สักหน่อยดีไหมครับ การจะวิเคราะห์หุ้นเรือเนี่ยจะแตกต่างจากหุ้นทั่วไปอยู่พอสมควรและมีจุดสำคัญที่ต้องรู้และก็ต้องวิเคราะห์ให้ขาดอยู่4ประเด็นครับ อันดับแรกเลยรู้ก่อนว่าหุ้นเรือของเราเนี่ยเป็นหุ้นเรือเกี่ยวกับทำอะไรประเภทไหน อันดับที่2ก็ดูว่า หุ้นตัวนั้นเนี่ยอิงกับดัชนีค่าระวางเรืออะไรบ้างนะครับ บางตัวเนี่ยก็อาจจะอิงกับค่าดัชนีระวางเรือไม่เหมือนกัน และข้อ3ครับวิเคราะห์การเพิ่มขึ้นของอุปสงค์และอุปทานของเรือในอนาคตว่าเป็นอย่างไรและ4ครับวิเคราะห์สถานการณ์พิเศษที่ต้องติดตามสถานการณ์โลกความต้องการเรื่องอาหารความต้องการเรื่องของ สิ่งของของใช้รวมไปถึงสถานการณ์สู้รบทางการเมืองทางเศรษฐกิจอันนี้ก็ต้องทราบเช่นเดียวกัน มาดูตัว VSC ของเราครับ VSC ของเราเนี่ยเป็นหุ้นเรือคอนเทนเนอร์นะไม่ใช่หุ้นเรือเทกองซึ่งหุ้นเรือคอนเทนเนอร์นะครับก็เป็นหุ้นที่ใช้เรือในการขนส่งเป็นหลักนะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็นอกจากนี้ครับ VSC ยังทำธุรกิจอื่นๆทั้งการขนส่งทางบกการซ่อมบำรุงตู้คอนเทนเนอร์ไปด้วย ดังนั้นนะครับตัวดัชนีค่าระวางเรือจะอิงกับค่าอะไรบ้างนะในส่วนของเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยจะอิงในตัว CCFI นะครับ China Containerized Freight Index และก็ตัว SCFI เซี่ยงไฮ้ Containerized Freight Index นะครับตัวนี้จะเน้นการส่งออกสินค้าในเอเชียเป็นหลักสิ่งที่เราให้ความสนใจกับตัวดัชนีค่าระวางเรือของประเทศจีนเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีการนำเข้าและส่งออกสินค้าสูงที่สุด ติดอันดับโลกดังนั้นครับปริมาณการนำเข้าและส่งออกของประเทศจีนจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือเป็นอย่างมากเลยทีเดียว การที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือได้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจในหุ้นตัวนั้นได้มากขึ้นด้วยนะ ต่อไปครับจะเป็นการวิเคราะห์การเพิ่มขึ้นของอุปสงค์และก็อุปทานเรือในอนาคตว่าเป็นอย่างไรตรงนี้เนี่ย indicator ที่เขามักจะใช้ก็คือเรื่องของ GDP นะมองดูว่า GDP ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับมีโอกาสในการเติบโตมีโอกาสในการบริโภคสินค้ามากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะในตอนปัจจุบันเลยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าการเติบโตของ GDP ในทุกประเทศเนี่ยจะมีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเหตุผลเพราะว่าหลังจากผ่านวิกฤตโควิด -19 มาแล้วเนี่ยนะก็จะเริ่มเข้าสู่ความต้องการในสินค้าอุปโภคและบริโภคต่างๆในช่วงที่ผ่านมาที่ขนส่งไม่ได้ ความต้องการเรือขนส่งจะมีแนวโน้มเติบโตตามไปด้วย และสุดท้ายครับเหตุการณ์พิเศษที่ต้องติดตามตัวเลข indicator ต่างๆของหุ้นเรือเนี่ยนะครับจะถูกกระทบต่อด้วยเหตุการณ์พิเศษต่างๆค่อนข้างเยอะนักลงทุนเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบให้ออกตัวอย่างเช่นนะครับมีการสินสต็อกสินค้าที่มีแนวโน้มสูงกว่าปกติ อันนี้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะในช่วงโควิด -19 เนี่ยพอขายของไม่ได้นะร้านขายของต่างๆก็จะสต็อกสินค้าได้น้อยลงแต่พอสถานการณ์ดีขึ้นก็จะเริ่มกล้าสต็อกมากขึ้นนะก็อาจจะเป็นแบบว่าเริ่มมีการสต็อกมากขึ้น กว่าเดิมแนวโน้มในการต้องการสินค้าต่างๆเนี่ยก็จะมากขึ้นการขนส่งผ่านทางเรือจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งก็มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยอันนี้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ เรื่องของสงครามต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าหรือกระทั่งที่เรากำลังได้ยินในช่วงที่ผ่านมาก็คือสงครามรัสเซียยูเครน อันนี้จะมีโดนคว่ำบาตรไหมตรงนี้จะส่งผลทำให้มีการขนส่งจากของประเทศอื่นๆเพิ่มมากขึ้นไหมก็อาจจะส่งผลต่อตัว สภาพการดำเนินงานของบริษัท การเดินเรือได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ครับมาดูเรื่องของผลประกอบการในบริษัทตัว VSC ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้กันบ้างนะเขาบอกว่าจากข้อมูลสำนักงานบริหารการเดินเรือของประเทศเวียดนามสินค้าที่ผ่านท่าเรือในช่วง3เดือนแรกของปีนี้สูงขึ้นถึง177ล้านตัน เพิ่มขึ้นถึง 3% จากช่วงเวลาเดียวกันในปี 2021 มีตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือจำนวนกว่า6ล้าน TEU ตรงนี้เป็นหน่วยของตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพิ่มขึ้น 2% พื้นที่ท่าเรือที่มีปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นของประเทศเวียดนามอย่างเช่นตัวกวางนินนะเพิ่มขึ้น 11% ตัวกวางนามก็เพิ่มขึ้น 19% และก็ดงนายเพิ่มขึ้น 8% นะเขาคาดการณ์กันว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีการอัตราการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นและในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเร่งเพิ่มขึ้นไปอีกอัตราการเติบโตทั้งปีเนี่ยคาดการณ์อยู่ที่ 10-20% ซึ่งพูดกันตรงๆก็คือมันจะสูงกว่าอัตราการเติบโตประจำปีภายใต้สภาวะปกติ อย่างที่เล่าให้ฟังครับมันอัดอั้นจากช่วงโควิดมานานใช่ไหม พอผ่านมาสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะ ก็ทำให้มีความต้องการสูงมากขึ้นเป็นธรรมดาครับ ทีนี้ เขาบอกว่าธุรกิจการเดินเรือจะได้ประโยชน์จากอัตราค่าระวางที่เพิ่มขึ้นด้วยอันนี้สำคัญไหม สำคัญนะเพราะอะไรครับเขาบอกว่า มีบริษัทตัวปิโตรเลียมเวียดนาม Transportation Corporation เนี่ยเขาเชื่อว่าการขนส่งทางเรือระหว่างประเทศจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นในระยะสั้นโดยจะมีอัตราค่าระวางเรือที่เพิ่มมากขึ้น นะเพราะอะไรนะครับสืบเนื่องมาจากด้วยความขัดแย้งของเหตุการณ์สงครามรัสเซียและก็ยูเครนนะทวีความตึงเครียดมากขึ้นนำไปสู่การคว่ำบาตรกองเดินเรือสมุทรของประเทศรัสเซีย ตรงนี้ทำให้มีความต้องการการขนส่งเพิ่มขึ้นในภูมิภาคอื่นๆ นอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มขึ้นของความต้องการในการใช้เรือขนส่งสินค้าจากประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วย มาตรการการคว่ำบาตรนี้นะครับเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับกองเรือของประเทศอื่นๆนะครับที่มีโอกาสจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ตามข้อมูลจากสำนักงานบริหารการเดินเรือประเทศเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าปริมาณสินค้าที่ขนส่งโดยเรือในไตรมาสแรกมีจำนวนถึง 44.8 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 3% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าคือปี 2021 สินค้าที่ขนส่งทางน้ำภายในประเทศนะครับเพิ่มขึ้นอีก 20 กว่าล้านตัน ก็เพิ่มขึ้นอีก 2% พอเรารู้แล้วว่าบริษัทนี้ก็จะมีข้อได้เปรียบหลังจากสถานการณ์เหตุการณ์สงครามหรือสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายลงนะเราก็จะมองว่าบริษัทนี้น่าสนใจผลประกอบการจะต้องดีแน่ๆเลยเนาะอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าข้อได้เปรียบของบริษัทการเดินเรือในประเทศเวียดนามจะได้เปรียบยังไงเหตุผลเป็นเพราะว่าฐานการผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเริ่มย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามมากขึ้นบริษัทใหญ่ๆในโลกนะครับมีการย้ายฐานที่ตั้งในการผลิตไปอยู่ในประเทศเวียดนามและ ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มสนใจในการลงทุนประเทศเวียดนามก็จะพอทราบแล้วว่าช่วงหลังๆเนี่ยประเทศเวียดนามเนื้อหอมมากนะในการที่จะเป็นแหล่งในการผลิตสินค้าต่างๆเมื่อผลิตสินค้าได้ก็จะต้องถูกส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกการส่งสินค้าผ่านทางเรือเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจและเพื่อนๆรู้ตรงนี้นะครับ การส่งผ่านสินค้าจากประเทศเวียดนามไปยังอเมริกา การส่งผ่านสินค้าจากประเทศเวียดนามไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยด้วยการผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกเลยเนี่ยจะช่วยลดเวลาในการขนส่งได้มากเลยทีเดียว มองดูข้อวิเคราะห์ต่างๆของหุ้นตัวนี้นะก็น่าสนใจไม่น้อยใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะฮะอย่างที่ผมบอกหุ้นเรือมีความผันผวนสูงมากนะบางครั้งเนี่ยผลประกอบการความน่าสนใจเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนราคาที่เขาเป็นก็ได้การเข้าไปไม่ถูกจังหวะเนี่ยก็อาจจะเจ็บตัวหนักนะการศึกษาหาความรู้ก็จำเป็นต้องมีประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวหุ้น VSC หรือ Vincon Ship เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับหากชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะแล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Hero ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ